สวัสดีครับผมมิวมิตซู JMC นะครับ วันนี้นะครับต้องขออนุญาตมาเอ้ยอะไรวะ <laughs> แมงวีแมงวี
ทะเลาะ ทะเลาะกับแมงวีนะฮะ
อ่ะ วันนี้ครับต้องขออนุญาตพามาชมรถที่เป็นแบบว่า จะบอกว่าเป็นลายเส้นของพวกเรามิตซู JMC ก็ได้
อื
เป็นรถคันสีขาว
ม
แต่งชุดแต่งนี้แต่งออกมาหน้าตาแบบนี้ สวยๆหล่อๆแบบนี้
อ๋อพอแล้วแบบนี้
แต่ก่อนจะไปชมรถคันนี้นะครับ ผมก็ต้องขอบอกไว้เลยว่าโก๊ะเนี่ยฝากบอกมาว่า
หืม
รถดีเนี่ยเอาไว้ใส่หมูนะครับ แต่ถ้ารถหรูๆต้องออกที่มิตซู JMC
โอ้โหไม่คิดมาตอนไหนวะเนี่ย
โอเคอ้าวเชิญครับผม
อืม
อันนี้คือ XpanderGT สีขาวนะ เห็นไหมครับ เห็นความแบบVIP ของเขาไหม เห็นความ clean ความหล่อความเข้มของเขาไหม คือต้องบอกเลยว่าเป็นสีขาวแต่งแบบนี้นี่ดูดุดูหล่อแล้วดูไฮโซด้วย คือมันครบอะทำไมผมถึงใช้คำว่าครบ ผมขออนุญาตเริ่มจากตัวเนื้อสีของรถก่อน เนื่องด้วยจากสีรถเป็นสีขาวมุกนะ เป็นสีแห่งความหรูหราอยู่แล้ว สีแห่งความสะอาด สีแห่งความไฮโซ
อ่า
ใส่ชุดแต่ง VIP ที่ทำให้ คนสวยๆ ใส่ชุดสวยๆเลยดูเป็นแบบ VIP มาก ดูหรูมาก และในความหรูมีตัดกับสีดำที่ทำให้ดูเท่
ถ้าเป็นสีขาวทั้งหมดเลยได้ไหมครับ
ไอ้สีขาวทั้งหมดเลยก็ได้ คือถ้าลูกค้าขอเราก็จัดให้ แต่ถ้าลูกค้าบอกว่าให้เราดีไซน์
อ่า
เราก็จัดแบบนี้ให้
อ๋อ
และในความเท่มีโครเมียมประดับครับ มันเลยทำให้ดูไฮโซเข้าไปด้วย ดังนั้นคันนี้คือนี่คือ และคันนี้คือส่วน <laughs>
ลิ้นพันกัน
คือจริงต้องขอโทษนะที่ลิ้นพันกันไปแล้ว
เออ
แต่เห็นลิ้นผมแบบนี้ยังไม่ไหวเท่าลิ้นโก้นะครับ
ไอ้ บ้าเหรอ
โอเค เป็นไง ใครที่มาชอบสายคลีนสายขาว แล้วแต่งแบบนี้ถูกใจไหม ก็แนะนำนะครับ ตอนนี้ผมก็แนะนำเป็นสไตล์ของรุ่น Special
อ่า
รุ่น Special แต่งแบบนี้ผมแนะนำก็จะออกแนวดุไปเลย ไม่มี clean ไม่มีไฮโซเนาะเพราะว่ากระจังหน้าตัวนี้ครับจะเป็นสีดำล้วนๆแล้วตัว C ตัวครอบตรงนี้ครับตัว C
อืม ครับ
ตัว C
คือด้านหน้าส่วนที่เป็นโครเมียมจะเปลี่ยนเป็นสีดำนะครับ
ถูกต้องครับ และอะไรที่เป็นสีดำก็จะเปลี่ยนเป็นสี
โครเมียมครับผม ไม่ใช่นะ
<laughs> อะไรที่เป็นสีดำก็คือสีดำอยู่แล้วแต่ด้านหน้าก็จะเป็นดำก็ทำให้รถดูดุเนาะ
เออ
อ่ะคันนี้ครับใส่ชุดแต่ง Sport VIP ที่ผมบอกว่าคือ ลายเส้นของเราแล้ว ถ้าใครชอบชุดแต่งนี้ ต้องที่ JMC เท่านั้นนะครับ โอเค นี่ ชุดแต่ง
อ๋อ
ตอนปิดไฟรถตอนปิดไฟว่าหล่อแล้ว ตอนเปิดไฟนี่หล่อกว่า และใช้คำว่าหล่อมากได้เลยนะครับถ้าเอากล้องนะครับมาแพนใกล้ๆถ้าเอากล้องเนี่ยมาแพนใกล้ๆถ้าเอาตัวโก้เดินมาใกล้ๆหน่อย
อะไรนะครับ ฮะ อ๋อก็บอกสิว่าให้เดินมาใกล้ๆเออ
โอ้โห พูดขนาดนี้ยังคิดไม่ได้อะ
ไม่อยากคิด
คิดว่าโก้เป็นสัตว์ชนิดไหน ช่วยคอมเมนต์บอกผมหน่อย โอเค นี่ครับ
ไปถือแล้วกล้องเกิ้ง
โยนเลย นี่พอเราเปิดไฟครับด้านล่างเรามีไฟ daylight แบบนี้สวยๆเนาะ ก็ ช่วยในเรื่องของการมองเห็นทั้งเวลากลางวันและกลางคืน ทำให้เขาคันข้างหน้าเห็นเราคือเราเปิดไฟ daylight เนี่ยครับ คันข้างหน้าเห็นเราจากกระจกชัดเจนยิ่งขึ้นนะ
ครับ
ฝนตกหมอกลงมีประโยชน์หมดนะครับ ดังนั้น มันมีประโยชน์
บางคนอาจจะไม่รู้ไงว่าเอ้ยชุดแต่งที่มีไฟ
เราก็
daylight ก็ให้แค่ความสวยงามอย่างเดียวเปล่าครับเขามีประโยชน์ในตัวของเขาอยู่แล้วนะครับ
ถูกต้องครับผม และเจ้า daylight เนี่ยฟึบมองขึ้นมาด้านบน ก็ทำงานพร้อมกับ crystal light คือประโยชน์เหมือนกัน
ครับ
crystal light เนี่ยครับด้วยความเฉี่ยวของตัวรถนะครับก็คือให้ข้างหน้าเห็นเราเหมือนกัน daylight ก็ให้ข้างหน้าเห็นเราเหมือนกัน
ครับ
แต่สิ่งที่ทำให้เราเห็นเขานะครับคือดวงนี้ครับผม
นี่
นี่อันนี้ก็คือต้องบอกเลยว่าขอปิดไฟก่อนเห็นไหมฮะหลอดไฟจะเริ่มหน้าตาแปลกๆไป
อ่า
เปิดไฟปุ๊บโอ้โหสว่างจ้าซะเหลือเกินคืออันนี้คือต้องบอกว่าเราได้ทำการเปลี่ยนเป็นหลอด LED
ฟิลิป
สีขาวเป็นหลอด Philips นะครับผม ซึ่งหลอด Philips ก็ตามยี่ห้อเขาก่อนเลยเป็นหลอดที่ มียี่ห้อมีอายุการใช้งานนาน
ครับ
และสำหรับหลอด Philips นะครับวิธีการทำงานของเจ้าหลอดไฟนะครับคือการส่องแสงกระจายออกด้านข้าง
อืม
ดังนั้นที่พื้นเราอะครับแสงจะกระจายออกทำให้เวลาเราขับรถเราจะเห็นพื้นที่ด้านหน้าที่เป็นพื้นมากกว่า
อ่า
ดังนั้นจะเหมาะกับว่าลูกค้าขับรถในเมืองแล้วขับไปพื้นที่บางพื้นที่ที่ไม่มีไฟทาง
ครับ
แต่ถ้าลูกค้าต่างจังหวัดจริงๆหรือเราเดินทางบ่อยจริงๆที่เราต้องการเห็นทางข้างหน้าแบบไกลๆแบบไกลๆไกลเข้าไปอีก
ครับ อือหือ วันหนึ่งนะไอ หลอดไฟข้ามเลยได้ไหมปวดขา
<laughs> อะไรไม่ต้องมายุ่ง
เฮ้ย
ถ้าต้องการเห็นแบบไกลๆผมจะแนะนำหลอดมินิเลนครับ
อันนี้ผมอัดคลิปครับไม่ใช่กองถ่ายละคร
คือเวลาเราอัดคลิปเดี๋ยวนี้จะมีพวกแบบจะมีอย่างเงี้ยครับ
มีไหน
นี่
มีมาดู มีทั้งคนสู้กล้องแล้วคนไม่สู้กล้องนะ
เอาแล้วระวังรถ <laughs> เดี๋ยวนี้เวลาเราอัดคลิปครับจะมีพวกเนี้ยพวกแมงหวี่แมงวันอย่างเงี้ยครับมาเยอะ
กองเชียร์ฮะกองเชียร์เราเยอะ
โอเคครับพอมาด้านข้างดีกว่า
<laughs> หนีกองหนีกองเชียร์
ไม่ต้องไปดูเขาดูผมดีกว่า ก็สำหรับด้านข้างนะสำหรับรุ่น Xpander รุ่น GT เนาะแม็กเดิมเขาเป็นแม็ก16 นะครับยาง Bridgestone แม็ก16 ดำปัดเงาแบบนี้นะครับจะดูวุ้งวิ้งสวยงามครับเพิ่มความไฮโซไปกับรถด้วย และยังไม่หมดนะครับด้านหน้าว่าหล่อแล้วเจอด้านข้างนี่ครับนี่คือชุดแต่งสเกิร์ตด้านข้างที่มาเป็นแบบ VIP ก็คือมีสีเดียวกับตัวรถตัดกับสีดำนะฮะ นี่ถ้าโกเอากล้องไปเข้าใกล้ๆตรงนั้นอะมองมุมนี้มองมุมนี้
แม่ข้างหน้าไปถือเองในกล้องเนี่ย
เข้าไปข้างๆล้อเลยให้มองมุมนี้เห็นไหม เห็นส่วนเว้าไหมครับนี่
อืม อืม
เดี๋ยวสอนตากล้องนิดนึงครับนี่ประมาณนี้ โหถ่ายรูปสวยทำไมถ่ายวีโอไม่สวยวะนี่
โอ้ ไม่หรอกประเด็นคืออะไรปะคือโก้ใส่ยูนิฟอร์มมาไงวันเนี้ย แล้วมันนั่งยาก
แล้วมันหล่อใช่ไหม
มันยากมันติดพุงโธ
นี่นั่งให้แบบเรียบร้อยอย่างผมเนี่ยครับเวลาเรารีวิวอะครับการนั่งให้ดูเรียบร้อยอะครับ
่
<laughs> นั่งให้ดูเรียบร้อยแบบนี้
นี่ความจริงตรงนี้ก็เห็นแล้วเนี่ยเห็นเส้นสายแล้วเนี่ย
เข้าเรื่องก่อนตอนนี้
เห็น curve แล้ว
FC เริ่มไม่อยากดูแล้ว อ่ะฮะก็นี่ครับชุดแต่งจะมีส่วนนูนและส่วนเว้าเข้าไป แล้วก็ตัดด้วยสีดำแบบนี้นะครับคือจะเพิ่มมิติของรถให้ดูมีมิติดูสวยขึ้นเพราะขนาดตัวถังเขาเอง
นี่
เขายังมีจุดเว้าเข้าไปและจุดนูนออกมาเลยครับอันนี้เขาเรียกว่ามิติ แล้วสีครับที่เล่นเป็น2โทนเนี่ยครับก็ทำให้เรียกว่าเขาเรียกว่าคุมโทนสีเนาะ
อืม
ก็เลยทำให้ ความรู้สึก หรู ดุ หล่อ เข้าได้ด้วยเข้าได้
โอ้ยวันหนึ่งนะ
โอเคครับ
วันหนึ่งนะ
ลุกแล้วใช่ไหมครับทีนี้ครับเวลาเรา
อ่ะนั่งเองเลยนะ
ทีนี้ครับเวลาเราแต่งรถแนวนี้มาครับ
ครับ
ด้านหน้าเป็นขาวมุกตัดดำแล้วเนาะ
อ่า
ด้านข้างขาวมุกตัดดำด้านข้างเราก็แต่งให้เป็นโทนเดียวกัน ก็คือเบ้ามือตัวนี้กันรอยเล็บเราเนี่ยเป็นสีดำด้าน
ครับ
ใส่เข้าไปเลยแล้วมือจับของเดิมเป็นโครเมียมผมก็ใส่สีดำด้านข้อเข้าไปก็ทำให้รถออกมาเป็นโทนเดียวกัน
อ่า
รวมถึงตัวฟิล์ม เนื้อฟิล์มของเรานะครับเราให้เป็นรุ่นฟิล์มเซรามิกนะครับ เป็นฟิล์มเซรามิกรุ่น Ultimate Nano นะครับผมก็คุณสมบัติเขาร้อนช้าเย็นเร็ว แต่ถ้าร้อนแล้วร้อนเลย
ร้อนช้า ร้อนช้าเย็นเร็ว
เอ้ย เย็นแล้วเย็นเลย
อ๋อ
อ๋อพูดกลับด้าน มองเข้าไปจะมืดกว่ามองออกอ่ะฮะ
อ่า
มองเข้าไปเนี่ยจะมืดกว่า
ครับ
แต่มองออกเนี่ยจะสว่างกว่า
อันนี้เหมือน60ป่ะ60 หรือ 40
อันนี้ 60 ครับ
อ๋อแต่ว่าแสงเนี่ยแสงข้างนอกเยอะ
ใช่คือนานๆเราจะรีวิวกลางวันที
เออใช่จริง
วันนี้แต่ก่อนเรา
ก็ว่าอยู่ทำไมมันแปลกๆวะอ๋อ
ปกติเราจะเป็นบุรุษรัตติกาลเนี่ยเดี๋ยวนี้เราจะเป็นบุรุษ daytime
อ่า
อ๋อ <laughs> นานๆได้ออกบ้าง
<laughs> งานเยอะต้องรีบรีวิวก่อนครับเดี๋ยวต้อง
โอเคอันนี้ครับแล้วก็เติมด้วยคิ้วกันสาดที่เป็นสีดำสนิทแบบนี้ครับก็คือจะเข้ากับตัวชุดแต่งตัวสีรถนะครับเป็นโทนเดียวกันดูสวยงามนะครับแล้วก็คิ้วกันสาดนะครับเป็น3นิ้ว3นิ้วก็คือความหนา ตรงนี้นะครับ3นิ้ว นี่เห็นไหมฮะ3นิ้วพอดีเป๊ะเลย
โอเคดีนะดีนะมันพอดี
3 นิ้วพอดีเป๊ะเลยแบบนี้ครับคือความหนา3 นิ้วก็คือจะไม่หนาเกินไป
ครับ
แล้วก็ไม่เล็กเกินไป
ก็แบบพอดี
พอดีครับมาด้านท้ายมาด้านท้ายมาด้านท้ายก็เชื่อว่าหลายๆคนคงเคยเห็นแล้วแต่ว่าก็ขออนุญาต โม้ให้ฟังอีก
เอาไปด้านนู้นไป ไปด้านนู้น
โอเคย้อนแสง
อ่า
ชุดแต่งของทางด้านท้ายของเราที่จะเป็นตัวVIP เราอะครับก็ยังเป็นโทนเดิมคือสีเดียวกับตัวรถตัดกับสีดำด้านแบบนี้
อืม
ชุดแต่งด้านหน้ามี diffuser ด้านหลังตัวนี้จะเป็นด้านหลังตัวนี้จะไม่ได้มีครีบนะครับคือต้องบอกก่อนว่าชุดแต่งด้านหลังตัวนี้เราเน้นไปทางหรู
อืม
เราไม่ได้มีครีบที่เป็น diffuser แต่จะมีส่วนเว้าตรงนี้ครับ
อ่า
ส่วนเว้าที่ทำการตัดลมออกช่วงหนึ่ง จากลมเนี่ยที่มาก้อนใหญ่ๆเนี่ย
ครับ
พอมาผ่านช่วงหลังเนี่ยจะเหลือก้อนเล็กๆ
อ่า
แต่ถ้าว่าเรามี diffuser มันจะซอยลมออก
ครับ
ก็คือมีจุดดีจุดเด่นของแต่ละชุดแต่งเนาะ ดังนั้นชุดแต่งตัวนี้นอกจากประโยชน์ในเรื่องนี้แล้วความสวยงามแล้วอ่ะฮะ ก็ เท่ด้วยครับผม
กำลังคิดอยู่ว่าจะพูดอะไรวะ
ไปเอาข้างหลังมาพูดด้านหน้าไง
อ๋อ
ก็เลยลืม
ก็เลยงงว่าอะไรวะ
โอเคโอเคแล้วก็ในเรื่องของการแต่งรถของเรานะครับเราก็ยังคำนึงถึงเรื่องของความปลอดภัยเนาะ
อ่า
เซ็นเซอร์เราติดให้ทั้ง4จุดนะครับ2จุดมันพอครับผมแต่สำหรับเราเราไม่พอ
อ่า
เราต้องปลอดภัยมากกว่าเดิม
ติดเซ็นเซอร์4จุดจนลูกค้าถามแล้วว่ามีเซ็นเซอร์หน้า4จุดไหมเดี๋ยว
เชื่อในอนาคตเราอาจจะติด6จุดเลยก็ได้นะ
เอาด้านข้างเลยซุ้มล้อได้ไหม
เฮ้ยผมเคยเห็นรถอยู่รุ่นหนึ่งไม่บอกว่ารุ่นอะไรเขาติด4จุดแบบนี้จริงๆแล้วจุดที่6ซ้ายขวาเขาอยู่ตรงนี้
อืม
เขาทำงานเสียงออกตรงนี้เลย
ไม่ต้องถอยกันพอดีอะรถอะ
นั่นแหละครับก็คือ6จุดก็ยังคิดเดี๋ยวกำลังหาคำตอบอยู่ว่าประโยชน์ของเขาจริงๆคืออะไร
อ่า
ก็ถ้ามีประโยชน์จริงเราอาจจะจัดนะ โอเคนอกจากเซ็นเซอร์แล้วนะครับก็จะมีกล้องบันทึกภาพด้านหลัง
ไหนกล้อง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 หัน
เอาไม่ขัดหน่อยเหรอกล้องถอยหลัง
อ๋อกำลังคิดอยู่ว่าพี่ปิดเสียงให้ผมหน่อยได้ไหมพี่
เราจะมีกล้องถอยหลังนะครับอันนี้ติดมากับรถมาจากโรงงานเรียบร้อยแล้ว
อ๋อ
ก็เห็นภาพ มีภาพมีเสียง แล้วก็จะมีแสงทีหนึ่ง
แสงคือ
คือเวลาเราชนตุ้มจะมีวีวอวีวอวีวอ
ไม่ใช่ มีไฟถอยโถผมก็มีไฟถอย
อ๋อมีไฟส่องไง
อ่าใช่
มีเสียงมีภาพเนาะ โอเคก่อนจะเข้าข้างในเห็นเขากระทิงผมไหมมองมุมนี้คงไม่เห็นแต่อยาก
นี่มองตรงนี้ก็เห็นแล้วเนี่ย
เห็น <laughs> อันนี้ไม่ใช่เขากระทิง
เขาอะไรครับผม
เขาควายครับ
เฮ้ยเล่นตัวเองแล้ว
อันนี้ไฟ daytime เอ้ยไม่ใช่ไฟ LED tube
ครับ
เพิ่มความคมชัดให้กับภาพ ให้คันข้างหลังเห็นเราได้ชัดเจนยิ่งขึ้น ดังนั้นเรื่องของความปลอดภัยไว้ใจได้เลย
นี่พูดถึงไฟ LED หรือโซเคน DVD เนี่ย
<laughs> มันลงท้ายด้วย DDEE เหมือนกัน โอเค เปิดมาภายในสำหรับรถ Xpander ของเราเป็นรถครอบครัวโดยแท้ ที่ใช้คำว่าโดยแท้คือเป็นรถ7ที่นั่งที่แบบว่านั่งได้จริง
ไปยก
ๆ เลยนะฮะคือผมสูง
ครับผม
172 แล้วกัน
ครับ
ยังสับสนอยู่ว่าตัวเองสูงเท่าไหร่ระหว่าง 168 170 กับ 72
อย่ามาโกงโกงให้เต็มที่เลย160ไปเข้มอะ
โอ้โห
เต็มที่เลย
อันนั้น สูงกว่าหมานิดนึง เอ้ย
<laughs>
พูดเล่น ก็ผมสูง 170 นะครับ ดึงเบาะข้างหลังออกมาอย่างเงี้ย ดึงออกมาปั๊บฟีบ ปึ๊บเรานั่งได้นะ เข่าไม่ชนหัวไม่ติดเรานั่งได้สบาย
อืม ครับ
และสำหรับถ้าเราไม่มีผู้โดยสารเราก็พับเขาลงไป เราก็จะวางของแบบนี้ได้
อ่า
นะครับ ดังนั้น 7 คนไม่ต้องห่วง และถ้านั่ง 2 คนน่ะ ก็ไม่ต้องห่วง และถ้ามี 2 คนแล้วไม่ต้องนั่งอ่ะ
ก็ไม่ต้องขับ
แสดงว่าด้านหน้าไม่มีครับ แต่เขานอนกันอยู่ด้านหลัง
<laughs> อืมไป
เอ้ยอย่าเพิ่งดิอันนี้ก่อน ก็เวลาเราไปตั้งแคมป์ไง
อ๋อ ตั้งแคมป์
เรานอนในรถได้
อ๋อ
คิดดีไม่ได้เลยใช่ไหมตากล้อง
ไม่เคยคิดดีอยู่แล้วครับผม
ก็
ไปแล้วก็ฟ้านี่นะ
เลย ต้องบอกก่อนนะครับว่ารถเรานะครับคือนอนได้
อ่า
ทำกิจกรรมได้นะครับ คือผมเคยนั่งเล่นไพ่กัน4คนหลังรถได้
มันพูดทำไม เดี๋ยวตำรวจเขาก็จับหรอก
ไม่มีหลักฐานมันเป็นแค่การพูดถึง
อ๋อ
โอเค ขออนุญาตมาแวะชมด้านในก่อน อันนี้ก็คือจะเหมือนกันทุกคัน แล้วเราก็จะไม่เคยลดสเปคไปกว่านี้เลย นั่นคือด้านในนะครับ
อืม
เราจะปูผ้ายางเข้ารูปกระดุมแบบนี้นะครับผม
อ่ะ เอากล้องไปถือไป
<laughs> เราจะปูผ้ายางเข้ารูปกระดุมแบบนี้นะฮะ ก็คือเมื่อกี้เห็นแถวหลังใช่ไหมครับ
ครับ
นี่คือแถวหน้า ปูเต็มผืน หลับเต็มตื่นด้วยผ้ายางของมิตซู JMC
ผมไปสครับเพจแล้วครับผม
นะฮะ scuff plate อยู่ด้านล่าง
อ่า
<laughs> scuff plate อยู่นี้ scuff plate ปัจจุบันเราก็จะเป็นรุ่นอัปเกรดมาแล้วครับ เป็นแบบ 2 ชั้นแบบนี้ ก็เรามีทั้งรุ่นสวยรุ่น original แล้วก็เป็นรุ่นเขาเรียกว่ารุ่นไฮโซขึ้น
ครับผม
เรามีเรียบร้อย จอเพดาน
มันหมั่นไส้หมั่นไส้เดินเดินกระยักหน้ากองเชียร์กองเชียร์
เฮ้ยโอเคครับอ่ะเราเนี่ยจอด้านเดิม จอดั้งเดิมของเขาเป็นจอวิทยุแบบ touch screen ได้ เราได้ทำการเปลี่ยนเป็น
อืม
Android ขนาด 9 นิ้วให้เรียบร้อยครับ ผมวงเล็บให้ตัวใหญ่ๆเลยฮะ คือเราได้เพิ่มแรมให้ลูกค้า1
อืม
step เรียบร้อยแล้ว
อ้าว
จากปกติ ถ้าใครได้1/16หรือเซลล์ให้1/16คือเราให้2/32ครับก็คือเพิ่มมา1 step
นี่เกี ยมตัวได้เลยครับ1/16เนี่ยเกียมตัวได้เลยฮะ
เตรียมตัวอะไร
เกียมตัวเปลี่ยนจออีกที
ไม่เป็นไรครับคือจริงๆถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้แต่ของเราใช้ได้ดีกว่า
ครับ อืม
นี่โอเคเนาะก็จอตอนนี้ครับสเปคเราก็เป็นแรม232การทัชสกรีนก็จะไวยิ่งขึ้นนะครับ มีกล้องบันทึกภาพด้านหน้าติดอยู่หลังกระจกแบบนี้นะครับไม่กวนสายตา
อืม
เขาทำงานแสดงผลในหน้าจอ Android ตัวนี้ได้เลย
ครับ
ฮะ แล้วก็จอ Android ตัวนี้นะครับก็สามารถดูหนังฟังเพลงดู YouTube ได้นะครับสำหรับใครที่เป็นชอบสายครอบครัวเนาะเปิดหนังให้ผู้โดยสารข้างหลัง
อ๋อ
ดูเปิดประตูหลังเปิดประตูหลังครับ เปิดประตูหลังเปิดประตูหลัง
ไหนไหนไหน
ไอ้โก้มานี่ <laughs> นี่จอตรงนี้ครับ
นี่อันนี้ นี่คือตำแหน่งนะครับที่เราติด
ก็จอด้านหลังนะครับเราติดเพิ่มให้นะคือ ถ้าลูกค้าส่วนใหญ่ครับที่ออกรถกับเราเรารู้ว่าทุกคนรักครอบครัวอยู่แล้ว
ฮะ
สิ่ง item พวกนี้คือเรานำให้
ครับผม
เพื่อตอบโจทย์คนรักครอบครัวอย่าง ลูกค้านี่จอตรงนี้ครับกดเปิดมา
แล้วพี่มิวครับพี่มิวเวลาครอบครัว
<laughs> เฮ้ย กดเปิดมาครับ Smooth and Slide เห็นไหมแล้วจอด้านหลังทำหน้าที่
อืม
Mirror
อืม
หรือ Copy จอด้านหน้าด้านหน้าดูหนังฟังเพลงอะไรด้านหลังก็แสดงผลแบบนั้น
ครับ
ดังนั้นนะครับเวลาเรามีน้องแล้วกันเราเปิดการ์ตูนให้น้องดูน้องได้ดูถ้าเรามีคุณพ่อคุณแม่เดินทางไกลเปิดหนังให้ท่านได้ดูท่านได้ดูครับผมก็การเดินทางเราจะไม่น่าเบื่อ
ครับ ละคร อืม
เพราะว่า เปิดคลิปวิดีโอของผมให้ทุกคนได้ดูทุกคนก็จะดูแล้วก็จะบอกว่าเฮ้ยเซลล์เนี่ยมันหล่อมันตลกว่ะแต่
โอ้โห
มันไร้สาระจังเลยว่ะ <laughs> โอเคครับก็
ดูเขาเปิดดูไว้เป็นอุทาหรณ์
อุทาหรณ์ <laughs> แล้วก็ทั้งหมดนี้ครับที่เราจัดให้ แบบนี้ ว่าเจ๋งแล้วมีอีกเรื่องหนึ่งนะครับในเรื่องของการอัปเกรดความสามารถรถหรือเพิ่มความปลอดภัยให้กับรถคันนี้เข้าไปนะครับคือต้องบอกว่าดั้งเดิมรถ Xpander นะครับเป็นรถ7ที่นั่งที่ดีแต่ไม่มีระบบ Auto Lock
อืม
ไม่ได้ครับออกรถกับเราจะไม่มีไม่ได้ครับเราติดตั้งให้เรียบร้อยแล้วนะครับรถคันนี้มีระบบ Auto Lock เรียบร้อย เอารถไปจอดที่ห้างไปจอดที่โลตัสบิ๊กซีหารถไม่เจอกดล็อก2ทีแบบนี้ครับ หาเสียงก่อน นี่ครับแบบนี้จะมีเสียงครับเรียกหารถนะครับให้เราหารถง่ายขึ้นนะฮะมีระบบไฟหน้า Welcome Light แบบนี้นะครับขับมั่นใจได้เลยว่าเรากดปุ๊บไฟส่องสว่าง ไม่ไปเหยียบขาโก๊ะแน่นอนครับมั่นใจได้เลย โอเคครับแล้วก็รวมถึงอื่นๆอีกมากมายนะครับอย่างเช่นระบบกันขโมยที่เวลามีคนงัดรถแล้วสัญญาณการขโมยทำงานเลยอะไรพวกนี้เราจะจัดให้ <laughs> ลูกค้ามาลูกค้ามาเป็นไงงานเราเยอะ <laughs> โอเค อ่ะ ทั้งหมดนี้เราจัดให้เรียบร้อยแล้วนะครับและสำหรับใครนะครับที่ต้องการออกรถ Xpander กับพวกเรามิตซู JMC สวยๆ หล่อๆ แบบนี้สามารถส่งคลิปมาให้เราได้เลยบอกว่าชอบแบบนี้ต้องการจัดแบบนี้เท่าไหร่
อ่า แต่เพราะว่าแต่ละคันก็แต่งไม่เหมือนกันนะใช่ไหมอืม
อ่าฮะแต่ละคันแต่งไม่เหมือนกันครับอย่างเช่นคันนี้ผมบอกได้เลยว่าสิ่งที่ลูกค้าเพิ่มเติมคือในเรื่องของหลอดไฟ
ครับ
รุ่นนี้เพิ่มเติมหลอดไฟฟิลิปอย่างอื่นที่ลูกค้าเห็นผมแถมให้หมดเลย
อ่า
โอเคเป็นไงฮะก็ถ้าใครชอบคันนี้บอกพวกเราได้ครับว่าสำหรับวันนี้นะครับช่วยคอมเมนต์บอกผมหน่อยนะครับว่า ถ้าเรากดปลดล็อกรถ แล้วไฟหน้าทำงาน
ครับ
เราจะเหยียบขาใครครับผมโอเคครับผมเราวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ